สวัสดีครับก่อนที่เราลูก
สวัสดีครับ
thanwa ทำอะไรอยู่ครับ
เดี๋ยวผมจะตักปลานะครับเดี๋ยวก็เจอกันนะครับเดี๋ยวผมจะลังตักแต่แม่ครับจะไปตรงนั้นครับ
ได้เลยครับผมอันหนึ่งสองสามครับค่อยๆเลยครับ ตึ้มครับโอ้โหตอนนี้ได้อะไรอยู่ครับลูก
ได้ปลาครับ
ได้ปลาเยอะไหมครับ
ปลาเยอะครับ
ไหนดูซิมันมีปลาชนิดไหนบ้างครับ
นี่ไงครับ
มีปลาอะไรบ้างครับ
แต่มันอยู่ข้างในนะครับ
มีปลาอะไรบ้างครับ
มีปลาอื่นๆด้วยครับ
มีปลาอื่นๆอย่างเช่นปลาอะไรครับ
ปลาหมอ
ปลาหมอปลาอะไรอีก เมื่อกี้วาจับได้ตัวอะไรครับ
ใช่
ตัวอะไรนะครับที่วาจับได้นะครับตัวเล็กๆที่วาบอกแม่ครับ
กุ้ง
ใช่ไหมครับ
ใช่
มันเราเอาสามารถเอาไปกินได้ไหมครับ เราสามารถเอาเขาไปกินได้ไหมครับลูก
ได้
ครับมีปลาอะไรอีกนะลูกปลาอะไรที่แม่บอก ที่แม่จับแล้วไปปล่อยครับลูกปลาอะไร
ปลาตัวอะไร
ปลานิล
ปลานิลครับ
โอ้ว่ากำลังข้ามภูเขานะครับข้ามขึ้นข้ามลงไปนะครับเอาหนึ่งสองสามโอ้โหครับท่านมันสามารถเป็นสไลเดอร์ได้ด้วยนะครับ ว้ายแม่เห็นปลาอะไรสีขาว
ไหน
ปลาตีน
แม่บันนี้ขี้มูก
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวค่อยสั่งทีเดียว
เช็ดให้วาหน่อย
ได้ครับ <laughs> เอาสูตรเข้าไปก่อนสูตรเข้าไปทีเดียวโอเคครับ เป็นยังไงบ้างครับความรู้สึกตอนนี้ สนุกไหมครับ
สนุกครับ
โอ้แล้วคิดว่าพรุ่งนี้จะมาอีกไหมครับ
มาอีกครับ
โอ้แล้วตอนนี้ใครมาครับมีคนมาครับ มันโอ้ไหนขอดูในนี้หน่อยได้ไหมครับว่าปลาอะไร โอ้มันดิ้นหรือเปล่าลูกมันดิ้นอยู่ไหม โอ้มาแล้วครับท่านโอ้โหตอนนี้กำลังทำอะไรครับ
ยังไงครับ แม่ใส่ให้วาหน่อย
อะไรครับปลาเหรอครับไหนดูสิอุ้ยเขาคือปลาอะไรลูก
ใช่นี่ กระโดด
ปลาอะไรครับ
แม่มันกระโดดไปอยู่ตรงนี้
อ๋อนี่ไงนี่ไงปลาซิวน้อย
ใส่ให้หน่อย
ใช่ไหมครับตัวนี้ใช่ไหมครับเขาเรียกปลาอะไรนะครับ
ใช่ครับ ปลาซิวน้อย
โอเคบายบายจุ๊บจุ๊บ
บ๊ายบาย
ตอนนี้นะครับท่านหาปลาอะไรแล้วครับ ปลาข่อน
ปลาตาย
ยกที่โอ้ บ่อในหลอบเพิ่นนี่นะป้าน้อย บู๊ยในน้ำนี่ก็หลายนะนี่ป้าน้อย ในน้ำจอดเพิ่นนี่
แม่เอาขึ้นแล้ว
เดี๋ยวค่อยเอาขึ้นลูกวางไว้ก่อน วางเอาใส่น้ำเลยลูกใส่น้ำเลยเดี๋ยวเราขึ้นทีเดียว ว่าไล่มันมา โอ้ เจอไหมครับ
ไม่เจอ อยากขึ้นขับไปข้างบน
มาขึ้นมาเลยลูกขึ้นมา นี่ตัวนี้เจอแน่ๆ
ไหน
อุ้ยวาได้เอาโอ้วาเราไม่ได้เอาคุมาเนาะ
เนาะ
ขึ้นมา
แม่เอาคุมาให้วาหน่อย
เดี๋ยวแม่เอาคุให้ จับมือปีนขึ้นมาเลยครับไม่มีปัญหา แม่เอาคุให้ นี่ไงเต็ม ลงไปเลยแม่เอาคุให้
แล้วตรงนั้นมีใคร
มีปลาสิลูก
ตรงนั้นแล้วตรงนั้นคืออะไร
นั่นก็คือปลาเหมือนกัน
แม่พาว่าลงหน่อย
เอาแม่ลงได้ นั่นเห็นไหมจับเลยนะไงวู้
ปลาแล้ว
เดี๋ยวแม่ให้ดูก่อนปลาอะไรอุ้ยปลาเข็งลูกปลาเข็ง
แล้วปลาเข็งมันจะกัด
ไม่กัดไม่กัดปลาเข็งไม่กัด เดี๋ยวแม่เอาไอ้นี่มาให้ คุ โอ้โห มันก็มุดขามาสิ อุ้ยมันเป็นว่านี่อันนี้แห้งเลยได้นี่ไปหน่อย นี่ แซวอยู่ โอ้ เอางมหาดูเผื่อจะมีอีก โอ้ หา ข้าวเกี้ยวเองนะบุ้ยหลายเติบ ว่าเอาวางลงเลยลูกเดี๋ยวมันก็จะเข้ามาตาตาทำไว้ครับ เดี๋ยวมันจะเข้ามาในนี้แหละ เดี๋ยวตาตาก็จะมาเอา เอาเป็นงูเป็นช้าง เป็นคอกก็ได้โอ้
อยากตรงนั้นแล้ว
ก็ลงสิครับลูกใครว่าอะไร
แม่
นั่นจับปลาขึ้นมาใส่ในนี่ก็ได้ลูกใส่เดี๋ยวแม่เอาคุมาให้ จับได้ไหม
แม่ทำแม่เอาอันนั้นมาให้วาหน่อยถัง
เดี๋ยวแม่เอาให้ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวแม่เอานี่ตามมาแล้วนั่นเดี๋ยวแม่เอาให้ <laughs> ปูหนึ่งเต็ม อุ้ยลูกปลานิล
ไหน
ไปปล่อยซะ นี่ มีคนลุยให้แล้วเด้อ
น้ำละมั่งนะว่ะ
นี่ไง
ไม่เอาตรงน้ำละมั่ง
เอา
งูตรงน้ำแล้วหายหรอ
ลากเอา
เยอะ
เฮ้ยงูอยู่ตรงไหน ไม่เห็นเลย
<laughs> ไม่ได้ตัว
เอา
ไม่สน
แม่มันตกน้ำไปยัง
ยัง
โอ้มันลงจับปลาอะไรจังโต
ตานี่มันขอนแล้วเดี๋ยวนี้
เมื่อก่อนนี้มันบวเขาไหนมันโดดลงมาจัง
อู้
น้ำมันซึมออกมันโอ้
ตายหมดป่า
ปลาหลอบมันก็เลียนออกจากหลอบหมดด้วย
<laughs>
หาเขาหลอบบอกแบบนั้น
แม่พาวาลงนี้หน่อยแต่ว่าต้องดูแต่ว่าอยากได้
โอ้มาแล้วน้ำตกมาแล้ว
ถังอ่ะ ไหน
นี่ไง
แม่เราอยากได้ถัง
เฮ้ยเดี๋ยวแม่เอาถังตาโยนถังให้เขาหน่อย
ถังที่ใช่
ถังนี้ก็ได้เขาอยากได้ปลาเยอะมาก
เอา
เอานี่
ไปตัว
ปลาตาย
เอาใส่มาใส่มา โอ้โห โอ้
เนี่ยเลยจะโต
โอ้ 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 โอ้ยปลาตามันจะขอนแล้วที่นี่ว่ะ
ตอนนี้ก็นี่
เอา ตาเปิดน้ำเพิ่มให้
ว่ามันยกหลอบปลานั่น
ใช่
โอ้ยพ่อ บอกเขาแล้วครับ
โอ้
ไม่เจอเบา
หลอดออกหมดมันตัวหน่อย
นู่นลงไปข้างล่างทางนู้นหนุนเต็ม ตึ้ม โอ้โหครับท่านโอ้โหปลาตาลงไปนี้ที่ตมหมดแล้วครับ จับได้สักตัวยัง
ยังเลย เดี๋ยวไม่ลง เจอหอย
เอาใส่นู่นเลย
เจอหอยเล็ก
ครับท่าน เจอไหมค่อยๆใจเย็นๆฉันว่าต้องใจเย็นๆเดี๋ยวเขากำลังจะมา เฮ้ยแม่เจอหอยใหญ่หรือเปล่าวะ
ฮะ
เจอไหมนั่นไงว่าต้องค่อยๆใจเย็นๆข้างบนน่ะตรงขี้ตมที่วาเหยียบมีไหม
ฮะ
นั่นหอยอะไรวะนั่นตัวอย่างใหญ่เลยไปหยิบมาดูสิ แม่ให้ยายน้อยดูหอยอะไร ยายน้อยบักหอยยังนี่ เซาลี่บ่
ให้มาขึ้นได้แล้วสิ
มาจับมาดูตรงนี้ โอเค
ไปแล้วแม่หอยเชอรี่แม่ใส่ไปยัง
นู่นยายน้อยไปจัดการแล้วลูกมันกินข้าวเรา
แม่อยากลงไปตรงนั้นแล้ว
วาก็ลงมาเลยสิครับเดี๋ยวแม่จะไปเก็บว่าวให้วาก่อนนะครับ
แล้วมันอยู่ไหน
นี่ไงมันกำลังจะบินลงมาแล้วเนี่ย โอเค รอแม่แป๊บนะครับ เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ ว่าจับปลาอะไรอยู่ครับ
จะต้องจับปลา
ฮะ
ดินอยู่นะครับ
ตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับผม
จะต้องจับปลา
เอาให้ใครกินครับ อู้มาเห็นไหมเห็นไหมว้าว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 อุ้ยเจอไหมเจอไหม อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจอไหมครับผม
ไม่เจอครับ
โอ้โหสรุปว่าไม่ได้ชักกระโตเลยใช่ไหมครับ โอ้ยนี่ไงนี่หัวมันหัวมันว่าวายมันหลอบเข้าไปแล้วครับผม โอ้โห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 
แต่เอานี้ออกตู้
โอ้ไม่ได้สิลูกมันตาตาก็ขังมันไว้ไงครับ โอเคนะเดี๋ยวแม่ไปเก็บว่าวให้นะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย